มาที่สนามมีดินสเตเดียมนะครับซึ่งตอนนี้ผมยืนอยู่ที่หน้าสนามนะครับที่กรุงฮานอยประเทศเวียดนามนะครับทีมชาติไทยเองของเราก็เตรียมพร้อมที่จะพบกับทีมชาติเวียดนามในค่ำวันนี้นะครับซึ่งแม้ว่าสภาพสนามหญ้าจะแห้งก็ตามครับแต่ว่าทีมชาติไทยเองก็ไม่หวั่นครับขณะที่บรรยากาศหน้าสนามเองในตอนนี้นะครับก็ยังมีพ่อค้าแม่ขายนะครับมาจำหน่ายบัตรเข้าชมเกมการแข่งขันวันนี้ค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับส่วนมาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำเองก็พร้อมที่จะอัดฉีดนักเตะทีมชาติไทยครับ บรรยากาศที่หน้าสนามมีดินสเตเดียมกรุงฮานอยประเทศเวียดนามก่อนที่ทีมชาติไทยจะลงสนามฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน AFF Mitsubishi Electric Cup 2022 รอบชิงชนะเลิศนัดแรกกับทีมชาติเวียดนามในค่ำวันนี้ซึ่งสภาพอากาศที่กรุงฮานอยในตอนนี้อุณหภูมิค่อนข้างเย็นอยู่ที่ 22 องศาขณะเดียวกันได้มีพ่อค้าแม่ค้ามาจำหน่ายบัตรเข้าชมบริเวณหน้าสนามกันตั้งแต่เช้าซึ่งบัตรราคาหน้าตั๋วอยู่ที่ 800,000 ดองหรือประมาณ 1,130 บาทแต่ขายเกินราคาอยู่ที่ 1,500,000 ดองหรือประมาณ 2,120 บาท ในส่วนช่วงค่ำก็มีการจำหน่ายบัตรเข้าชมเช่นกันเมื่อวานนี้ที่หน้าสนามทำให้บรรยากาศดูคึกคักตั้งแต่เมื่อวานซึ่งก็มีแฟนบอลทยอยมาสอบถามราคา ขณะที่เมื่อเย็นวันนี้มาโน่ โพลกิ้งกุนซือทีมชาติไทยได้นำนักเตะลงฝึกซ้อมที่มีดินสเตเดียมสนามแข่งขันจริงก่อนลงแข่งขันหลังจากเดินทางมาถึงประเทศเวียดนามเพื่อปรับตัวและคุ้นเคยกับสภาพสนามที่เป็นหญ้าแห้งซึ่งสภาพสนามมาโน่ไม่ได้มีปัญหา และมีความกังวลอย่างใด ส่วนอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อของมุ้ยธีรศิลป์แดงดาจากเกมรอบรองชนะเลิศนัดที่ 2 ที่เอาชนะมาเลเซียมาได้ 3-0 ได้แยกฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมและต้องลุ้นว่าวันนี้จะลงสนามเป็นตัวจริงได้หรือไม่ มาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำผู้จัดการทีมชาติไทยกล่าวว่าเกมนี้ถือว่าเป็นเกมสำคัญของทีมชาติไทยก่อนจะไปเล่นนัดที่ 2 ในบ้านและหวังว่าทีมไทยจะทำผลงานได้ดีในเกมนี้ส่วนตัวก็พร้อมอัดฉีดเพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้กับนักเตะ
เย็นนี้ก็คิดว่าเป็นเกมที่น่าจะหนักที่สุด แล้วก็เราไม่เคยเจอเขาในรอบชิงชนะเลิศ ในฟุตบอลAFF เนี่ยถึง 15 ปีใช่ไหมคะรอบชิง ปีที่แล้วนั้นเจอรอบรอง ก็ ยากหน่อยเพราะปีที่แล้วเราเล่นในสนามกลางคือที่สิงคโปร์ใช่ไหมแต่ปีนี้มาเล่นที่สนามมีดิง คนดูก็เต็ม แล้วก็ตัวผู้เล่นของเวียดนามก็ต้องถือว่า ได้เปรียบทั้ง ranking ที่สูง ลำดับที่ 96 เองเพราะยังไม่พูดในที่นี้มันเป็นความลับ แต่ว่ายังไงก็ตามถ้าเราได้แชมป์เนี่ยก็จะได้เงินจากทาง AFF อีกประมาณ 300,000 กว่าเหรียญเกือบ 10 ล้านบาทใช่ไหมคะเหมือนปีที่แล้ว ก็แล้วก็ต้องรอกับเงินอัดฉีดเย็นนี้นะคะ
สำหรับ 11 คนแรกของทีมชาติไทยคาดว่าจะใช้ระบบ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูเป็นกำพลปฐมอัตกุล คู่สเตหาปัญษาเหมวิบูลย์กับกฤษดากาแมน แบ็กซ้ายสัสลักษ์ไข่ประโคน แบ็กขวาสุปนันท์บุรีรัตน์กองกลางธีรทรบุญมาทันกัปตันทีม จับคู่กับสารัตอยู่เย็น โดยมีพีรดลฉ่ำรัศมี บดินทร์ผาลาอยู่ด้านซ้าย และด้านขวาเป็นเอกฤทธิ์ปัญญากองหน้าวางธีรศิลป์แดงดาที่ยิงไปแล้ว 6 ประตูนำดาวซันโว แต่ต้องลุ้นว่าจะสามารถลงสนามเกมนี้ได้หรือไม่ ถ้าไม่สามารถลงสนามได้ก็จะเป็นอดิศักดิ์ไกรสอนลงเล่นแทน ด้านปาร์ค ฮังซอกุนซือทีมชาติเวียดนามชาวเกาหลีใต้กล่าวว่านักเตะรวมทั้งเขาเองมีความมุ่งมั่นที่จะเอาชนะทีมชาติไทยให้ได้ในเกมนี้ หลังจากพลาดท่าแพ้ทีมชาติไทยในรอบรองชนะเลิศที่สิงคโปร์เมื่อปี 2021 และหวังว่าจะคว้าแชมป์รายการนี้ส่งท้ายสำหรับทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติเวียดนามรอบชิงชนะเลิศนัดแรกที่สนามมิดินสเตเดียมในวันนี้เวลา 19:30 น.ถ่ายทอดสดทางช่อง 9 MCOT HD หมายเลข 30 ครับ ก็เดี๋ยวกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับกับบรรยากาศก่อนเกมการแข่งขันนะครับในช่วงค่ำนะครับซึ่งก็จะมีการรายงานสดไปครับส่วนผลการแข่งขันจะเป็นยังไงเดี๋ยวค่ำวันนี้ก็สามารถติดตามได้ทางช่อง 9 MCOT HD หมายเลข 30 ครับสมยศยวนสำนักข่าวไทยอสมทรายงานจากกรุงฮานอยประเทศเวียดนามครับ